หลังจากที่ดันตัวนี้เข้าไปแล้ว ดันให้มันขึ้น มันได้หลายที่สุด แม่นบ่
อืม
หรือว่า กูเฮ็ดได้ส่ำนี้
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปกัน อ้าวทางเดาอ่ะ โว้ยฟงออกหัวพี่หน่อย พอได้ละ ใครแน่อยู่ เดี๋ยวมันติดตึ๊บเลย นี่เบรกติดเด้อ
โอ้
ดับสร้างฝีมือเตี่ย
เขาบ่เห็นงานขอนแก่นดอก
คุยอีกแล้ว อย่าให้เอ่ยถึงบริษัทมันเสียชื่อเสียง
ใส่ถึงทางมาละ
เออ
ถึงตัว
บ่แม่นใส่ทางพุ่นขึ้นไปติ
เป็นบ้าดิ
มึงละบ้า เอ้ามันคายออกทางนี้แหมโอ้ย ตาย
นี่เด้แมว จะมาเชียงกูสิเด้อเนี่ย
<laughs>
เรียนจบมาจากขอนแก่นพุ่นวะ
พุ่นน่ะ
บ่แม่น จบหลักสูตรเขาว่ากัน
ใส่เข้าไป ติดตึ๊บ เบรกอะ
มันก็ติดธรรมดาล่ะ ก่อนเบรกไม่ฝาไม่
แม่นขี่ไปขี่ไปหัวปักเด้บ่ไหวเด้
เอาเขียวอะไรเงี้ยออกกัน
แต้ม <laughs>
หักหักเอาเบรกครับ
เอางัดคักๆบ่แม่นรถมึงดอก
มันถือบ่ เจ้าก็บ่เบิ่งแน่เนาะ
ช่างเดา เอา เอา <laughs>
เดี๋ยวมันเลยบัวจั่งซั้นแม่นดอก เขาบ่
แม่น มันเขาวัดวะ
เขาว่า
เขา
นี่ได้ถอดอีกเด้อ
บ่ถอดออก
แต่ว่าอันดับแรกช่างต้องไปลองก่อนเดะ ขี่ไปยังยังกำเบรกก่อน <laughs> คันว่าช่างทดสอบผ่านก็คือจั่งค่อยสิมั่นใจว่า
บ่
ก็บ่บอกเนาะเทวดาเอ้ย ได้ไล่ไล่ลมไล่เบรกบ่เนี่ย
บ่
บ่ได้ไล่ติเปลียง
ถ้าถอดสายตัวนี้ได้ไล่อีหลีแล้ว
ผมบอกตัวยาวตัวจริง
เออโอ้ช่างเอ้ย
น่ะบอกเบอร์สิบไม่เบอร์อย่างนี้
เอาก็ขันเบอร์สิบเด้อล่ะนั่นน่ะ
เบอร์สิบเลย
ก็เบอร์สิบตัวเลขสิบเบิ่งเกิงอยู่
เบอร์สิบสองเลยเลย
โอ้ช่างเดาว่ามันกันหยัง
ได้วะ
<laughs>
ฮะ
ยัง
ได้วะ
ได้ได้แล้ว
ใช้ได้อยู่ว่าแต่ว่าสิให้ช่างลองเบิ่งก่อนว่า ขี่ไปให้มันกำเบรกแล้ว
นอนตายได้เห็น
บ่บ่ไปเจียดีๆมาขันเอา
มันสั่นจังวะ
เบิ่ง เนี่ยเบิ่งเสเคียงมือบ่ถึงประเภทโอ้เนาะ
โอ้
นั่นปึกอีหลีว่ะ คันให้มันนั่น
ลูกบอกก็โอ้ยเนาะไอ้ว่าเอ้ยเจ้านี่เนาะ
พอ
เสียคือมือถือว่าเพศมาทำ
ไป
เดี๋ยวจะบักกันก็เบอร์เบอร์สิบแม่ขัน
ไปลองไปลอง
ดูเลี้ยงหรอก
ที่ร้องอย่างอยู่เนี่ย
บ่ลองก่อน บ่มั่นใจว่ะ
ดูสิ่งนี้เลย
อยู่จั่งใดมันบ่คายอะ
เวทอะไรจะว่า
บ่ให้มันออกตัวกัน